ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันได้นะคะ ร่วมนะคะมาเที่ยวกับบริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวกันที่จังหวัดสตูลเกาะหลีเป๊ะนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังนั่งสปีดโบ๊ท ไปขึ้นเกาะนะคะ ก็จะผ่านเกาะตะลุเตาเกาะไข่นะคะ ก็มาด้วยกันกับเพื่อนๆหลายท่านนะคะ อาจารย์หลายๆท่าน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ จะเป็นท้องทะเลนะคะ ท้องทะเลกลางทะเลลึกมาก นะคะ เก็บนะคะคลิปสวยๆนะคะ บรรยากาศดีๆ มาฝากเพื่อนๆค่ะเย็นมากเลยค่ะ
เย็นเนาะ
ค่ะ ดูแต่ทรงผมนะคะ เย็นๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะ ดิฉันก็มาที่เกาะตะลุเตานะคะ เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ ตะลุเตานั่นเองเนาะ นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะอนุสรณ์ นะคะตรงศาลเจ้าพ่อนะคะ อยู่มุมนู้นนะคะศาลเจ้าพ่อตะลุเตานะคะ นะคะตรงนี้ก็ทะเลสวยเหมือนกันนะคะ ดูไปรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะกลางทะเลนะคะ โอเคค่ะ เกาะตะลูเตานะคะ อุทยานแห่งชาตินะคะ ตะลูเตา ตรงนี้ก็เป็นเกาะกลางน้ำนะคะ เราจะไปเที่ยวที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ แต่ว่านะคะช่วงระหว่างทางช่วงการเดินทางนะคะ เราก็มาแวะนะคะไหว้สักการะ เจ้าพ่อตะลุเตานั่นเองนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะก็ กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะคะ แต่ก็พอเย็นๆนะคะ ไม่ถึงกับว่าพายุแรงนะคะ พอเย็นๆนะคะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ไปฝากทุกท่านนะคะ ภาพบรรยากาศสดๆนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เรือนะคะ เรานั่งสปีดโบ๊ทมานะคะ นั่งสปีดโบ๊ทมา
ไปดูพ่อหน่อยนะ
แล้วเจอกันใน EP 2 นะคะ เราจะไปเที่ยวกันต่อที่เกาะไข่และเกาะหินงามค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ดาวสตาร์พารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ